สวัสดีค่ะทุกคนค่ะครูแนนซี่นะคะ จริงๆแล้วเนาะชีวิตคนเราทุกคนค่ะ เนาะเราจะต้องปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะทุกวันทุกวันที่เวลาที่ผ่านไปมันหมายถึงวัยของเราที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเวลาวัยของเราที่เพิ่มขึ้นแน่นอนที่สุดเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราก็เริ่มเสื่อมถอยเหมือนกันนะคะดังนั้นเนาะคุณซี่ก็เลยกำลังพยายามปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะหมายถึงว่านะ การที่แบบนอนดึก <laughs> นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้านะมันทำให้แบบเฮ้ยเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะแล้วเราก็อาจจะส่งผลทำให้อย่างตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเราตื่นมาแล้วมันจะปวดหัวหนักมากนะคะแต่พอหลังจากที่เราได้ทานเฮมิฮิมแล้วนอนพักอ่ะมันดีขึ้นมันหมายความว่าร่างกายเราได้ฟื้นฟูเนาะได้พักเพียงพอใช่ไหมคะเพราะมันก็จะหายปวดหัวแต่เวลาที่เรากลับมานอนดึกอีกมันก็จะเป็นอีกนะคะเหมือนเมื่อวานเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกันที่คุณซี่ปวดหัวอีกแล้วนะคะไปไม่ไหวนะคะทั้งที่เตรียมอะไรทุกอย่างแล้วก็เลยไม่ได้ไปตักบาตรดังนั้นนะตอนนี้คือพยายามที่จะปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะปรับการการใช้ชีวิตนะคะพยายามที่จะนอนให้เร็วขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญคืออาหารเสริมไม่ขาดนะคะนี่ก็ลืม <laughs> ลืมทานตั้งแต่เช้าแล้วนะคะอันนี้คือน้ำมันปลานะคะน้ำมันปลาแล้วก็ตัวนี้คือวิตามิน บี นะคะวิตามิน บี คือตัวนี้เลยนะคะของอัชมีนะคะวิตามิน บี อันนี้สกัดจากพืชทั้งหมดเลยนะคะแล้วตัวนี้สไปรูลีน่าค่ะหล่นหมดแล้ว <laughs> คุณซี่ทำหล่นหมดแล้วนี่เลยนะคะสไปรูลีน่านะคะเดี๋ยวทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะตามด้วยเฮโมฮิมเลยนะคะอืมอืมนี่เลยอ่ะไม่ได้เตรียมอยู่ไกล <laughs> นี่เลยนะคะขอทานก่อนอืม เรียบร้อยขอตามด้วยเฮโมฮิมนะคะเพราะรู้ว่า <laughs> รู้ว่าเราเนาะ อ่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เรียกว่าเซลล์ของเราเนาะเสื่อมถอยขึ้นทุกวันใช่ไหมคะก็ต้องช่วยตัวช่วยหาตัวช่วยเลยนะคะอ่า ทานง่ายค่ะคล้ายๆคล้ายๆน้ำลูกพรุนเลยนะคะนี่เลย ยี่สิบมิลลิลิตร เรียบร้อยแล้ว ดื่มน้ำตาม <laughs> หรือจะชงทานกับน้ำอุ่นก็ได้นะคะ อืม เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะนี่เลยเฮโมฮิมนะคะทานทุกวันแข็งแรงทุกวันนะคะเพื่อดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะบำรุงระบบภายในทั้งหมดนะคะก็จะฟื้นฟูร่างกายของเราให้แข็งแรงเราก็จะเจ็บป่วยยากนะคะคุณซี่ก็ได้เป็นตัวช่วยมาตลอดเลยนะคะจากคนที่ป่วยเยอะนะตอนนี้ดีขึ้น